เกาะศรีบอยาเป็นเกาะที่ค่อนข้างลึกลับ และนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักไม่รู้จัก เนื่องจากว่าข้อมูลบนโซเชียลนั้นหาได้ค่อนข้างน้อย เกาะศรีบอยาเป็นเกาะเกาะหนึ่งของจังหวัดกระบี่ เกาะนี้เหมาะแก่นักท่องเที่ยวที่ต้องการมาพักผ่อน และมาชมวิถีชีวิตชาวบ้านเท่านั้น วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมเกาะศรีบอยากันครับว่าบนเกาะมีอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลยครับไป
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวกระบี่กัน เราจะไปเกาะศรีบอยาเป็นเกาะที่คนไม่ค่อยเที่ยว แต่จะไปแบบ ไม่เช่ารถ นั่งรถเมล์ไป นั่งรถสองแถวไป นี่เป็นครั้งแรกที่มานั่งรถสองแถวที่กระบี่ปกติ นั่งเครื่องมาแล้วก็จะเช่ารถต่อ อันนี้ก็เดินออกมานอกสนามบิน แล้วเดี๋ยวไปขึ้นรถ ไปแบบงงๆอ่ะ ยังไม่รู้จะไปยังไงเลย เดี๋ยวเราไปดูกันจะไปยังไง อันนี้รอรถกันอยู่ ศาลารอรถหน้าสนามบิน เดินมาเหนื่อยเอาเรื่องเลย ถึงอำเภอเหนือคลองแล้ว จะข้ามไปขึ้นรถ อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
เราต้องข้ามฝั่ง
อืม ไป
เมื่อเราข้ามถนนแล้ว เราจะต้องเลี้ยวเข้าไปในแยกไฟแดงครับ เดินเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร เราก็จะเจอท่ารถที่จะไปท่าเรือแหลมกรวดครับ เราสามารถที่จะขึ้นได้เลย หรือไม่เราก็นั่งรอก่อนก็ได้ เพราะว่ารถจะออกเป็นเวลานะครับ
อืมน่าจะเป็นรถคันนี้ละมั้ง น่าจะใช่ นั่งรถไปท่าเรืออันนี้กำลังนั่งรถไปท่าเรือกัน ไปท่าเรือแหลมกรวด โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือเลย นั่งรถน่าจะประมาณสี่สิบนาที บาย นี่ท่าเรือแล้ว อันนี้ท่าเรือไปเกาะศรีบอยา เราต้องขึ้นเรือ ไปเลยก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็มายืนเหมือนกัน ฝนตก เกาะฝนตก ขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวตัวให้เดี๋ยวพายุรักหน่อย
อ๋อ <laughs> นั่งรอฝนกัน ข้ามไปไม่ได้ ถ้าฝนไม่ตกจะพาไปดูท่าเรือเกาะจำซะหน่อยอยู่ข้างๆกันเลย อยู่ติดกับท่าเรือเกาะจำเลย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเกาะจำหรือเกาะปู สามารถนั่งรถมาได้แบบเราเลยครับ เพราะว่าท่าเรืออยู่ติดกัน
กลางฝนเลย
และแล้วเราก็ต้องไปท่ามกลางสายฝนอันชุ่มฉ่ำ เนื่องจากว่าวันที่เราไปนั้นเป็นวันที่พายุเข้าพอดี เรือแบบนี้คือเรือที่ชาวบ้านเขาใช้สัญจรไปมากันเป็นประจำ
อืม
และเรือชนิดนี้ยังสามารถที่จะนำรถมอเตอร์ไซค์ข้ามไปด้วยได้ และถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะนำรถมอเตอร์ไซค์ข้ามไปด้วย ก็สามารถนำมาด้วยได้เลยนะครับ
มาติดดูคนแล้ว ยับยับไปล้างก่อนน้อง
ในเมื่อเราเดินทางมาตอนฝนตก
ไปล้างก่อน
ก็จำเป็นจะต้องเบียดเสียดกันหน่อยนะครับ พี่ๆป้าๆก็ต้อนรับกันเป็นอย่างดีครับ
เพื่อบ้าเรามาดิ
ในขณะที่เราได้นั่งเรือไป สายฝนก็ได้ทำการโปรยปรายลงมาตลอดทาง จนทำให้เราทั้งสองคนนั้นไม่สามารถที่จะมองเห็นวิวทั้งสองข้างทางได้เลย ดังนั้นผมจึงขอตัดไปที่เกาะเลยแล้วกันครับ
เท่าไหร่ครับ
ไหนอะ ยาวกันลูกนะ
ขอบคุณครับ เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะค่าเรือ
สี่สิบครับ
สองคนนะสองคนสี่สิบเหรอ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
โชคดีจังมาฤดูฝน
ไปพ่อ <laughs> โชคดีจังมาฤดูฝน มาตอนพายุเข้าพอดี
ขอบคุณครับ
พายุเข้าวันดีเลยหนีกรุงเทพมาไหมอ่ะ
พายุมาพอดี
ตอน
ที่ที่ที่โน่นตกนะ
ตกทุกวันครับ
ทุกวันค่ะ จัดหนักทุกวันเลยกรุงเทพ
ตอนจองไม่ตกไง ตอนจองไม่มีพายุไง
อ่า เมื่อวานก็มาคนด้วยหนีฝนตก
เดี๋ยวฝนตกมาเจอฝนที่นี่
มีฝนที่นี่อีก กลางร่มก็ได้ข้างหน้าเดี๋ยวฝนสาด
โอเคได้ค่ะ
อ่าดีกว่า นอกกว่า
เดี๋ยวเด็กตกครับ
เด็กตก <laughs> อย่าซนนะอย่าโดน
อย่างนี้ได้ใช่ปะคะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค
เริ่มตกได้แล้วครึ่งชั่วโมงได้เลย
ใช่ไหม
อืม
ใช่วันนี้นะ
ปกติตกทั้งวันไหมฮะ
เวลานี้ทุกวันเลยเมื่อเวลานี้
ในกรุงเทพก็ทุกวันค่ะในกรุงเทพก็จัดทุกวันเหมือนกัน
อ๋อ
เอาทุกวันเหมือนกัน
ตกทั่วเลยนะ
ในระหว่างทางเราก็ไม่เห็นวิวอะไรเช่นเดิม ดังนั้นผมจึงขอตัดไปที่ที่พักเลยละกันครับ และแล้วเราก็มาถึงที่พักครับ เกาะศรีบอยาบังกะโล นี่คือที่พักของเราครับ บรรยากาศค่อนข้างชิลเลยทีเดียว
นี่คือที่พักเรา คืนละห้าร้อย คือ อ่า ชื่อ ศรีบอยาบังกะโล เจ้าของรีสอร์ทเมื่อกี้บอกว่าตรงนี้เล่นกอล์ฟได้ <laughs> เขาบอกตอนเย็นอยากเล่นไหม นี่ที่พัก อันนี้คือคืนละห้าร้อยนะ มีแอร์แต่ใช้ไม่ได้นะ ถ้าใช้ได้ ถ้าใช้แอร์ต้องเป็นอีกราคาหนึ่ง ใช้แอร์ไม่รู้เท่าไหร่ นี่ มีคนนอนด้วย เอ้า มานอนห้องเราได้ไงอ่ะ มาจากไหนอ่ะ เธอมาจากไหนอ่ะ <laughs> นี่ห้องพัก มีเสื่อ นี่ ว้าว เป็นประมาณนี้ แต่ห้องน้ำโอเคอยู่ ห้องน้ำค่อนข้างสะอาด อืม ถือว่าผ่าน วิวมองไปก็ เห็นทะเล ก็โอเคอยู่ โอเค
เดี๋ยวผมจะพาไปชมชายหาดด้านหน้าที่พักของเรานะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไร แล้วผมก็จะเกริ่นรายละเอียดของเกาะบางส่วนให้ฟังครับ
เกาะนี้นะ อ่า เป็นเกาะที่ไม่ใช่เกาะท่องเที่ยว ส่วนมากคนที่มาเที่ยวก็จะมาดูวิถีชาวบ้าน มาที่สงบสงบ ที่นี่มีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูง ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว และ ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะมาเจอหาดสวยๆน้ำใสๆก็ คงไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะ ก็อันนี้หน้าหาดที่พักก็ประมาณนี้ มันจะออกคล้ายๆเหมือนเป็นหาดทรายแหละแต่คล้ายๆเหมือนจะเป็น กึ่งเลนนิดๆเผลอๆหาดแบบนี้อาจจะมีหอยชักตีน อาจจะมาหาหอยชักตีนได้ ขออนุญาตเช็ดเลนหน่อย
ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวรอบเกาะศรีบอยากันครับ ว่ารอบๆเกาะศรีบอยามีอะไรให้เราเที่ยวบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ
นะครับไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นกัน
เนื่องจากข้อมูลบนเกาะศรีบอยานั้นหาได้ค่อนข้างยาก จึงทำให้ผมไม่รู้จักชื่อสถานที่ต่างๆ จึงต้องขออภัยด้วยนะครับ
หาดชื่ออะไรมั่งก็ไม่รู้ที่นี่ข้อมูลน้อยมาก บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ หาดก็นู่นนะสุดนู่นนะ อืม
เมื่อเราชมหาดแรกกันเสร็จแล้ว เราไปชมหาดต่อไปกันเลยครับ
อันนี้หาดสนหนานะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือ เดี๋ยวเราจะไป
หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับชาวบ้าน จึงทำให้ผมรู้ว่า ก่อนหน้านี้บนเกาะได้มีการทำถนน
บรรยากาศ
จึงทำให้ป้ายบอกชื่อหาดสนหนาหลุด และคนงานที่ทำถนนนั้นได้เอาป้ายชื่อหาดมาติดไว้ผิดที่
ตอนนี้
จึงทำให้ผมเข้าใจผิด
เดี๋ยวเราไปเที่ยวหาดอื่นกันต่อ
บอกเขาบอกว่าคุณก้อยแอป
อันนี้เป็นท่าเรือนะครับน่าจะเป็นท่าใหม่หรือเก่าผมไม่แน่ใจ
ไม่ได้แล้ว
เกาะนี้ข้อมูลน้อยมาก ถนนเพิ่งสร้างมาใหม่ ท่าเรือก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย
ก็ได้สิ รถไปรายการละ
นี่บรรยากาศรอบๆ
ก็ได้ก็ได้ไม่ได้
นี่บรรยากาศรอบๆ มีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่ง มีขนมจากขาย ลองซื้อมากินแล้ว ไม่รู้อร่อยป่ะ แต่ถูกมาก มัดละยี่สิบ ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ อันนี้เป็นท่าเรือหรือสะพานปลาอะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจเหมือนกัน บรรยากาศตกปลาเยอะ
สะพานแหลมสนหนานี้ถือได้ว่าเป็นที่ที่บรรยากาศดีมากเลยครับ และในวันที่ผมไปชาวบ้านก็ได้มานั่งตกปลากัน และในระหว่างที่ผมยืนดูชาวบ้านอยู่นั้น ชาวบ้านก็ได้ปลามาตัวหนึ่งครับ คือปลาหม้อแตก ก็คือปลาตัวนี้เองครับ เราชมวิวกันเสร็จแล้วไปต่อกันอีกที่หนึ่งเลยครับ ไป
อันนี้หาดอะไรอีกหาดหนึ่งก็ไม่รู้ของเกาะศรีบอยา เกาะนี้ข้อมูลน้อยจริงๆ
โอ้ย ตรงนี้มีหญ้าทะเล
เออ มีหญ้าทะเล
แสดงว่าต้องมีอุ๋ง
ไม่มี หญ้าทะเลเป็นหย่อมๆ
ถ้ามีหญ้าทะเลมันเป็นอาหารของอุ๋ง
อืมเปลือกหอยยังใหญ่เลย
ตรงนี้มีหญ้าทะเลหรือพัดมาจากตรงไหนก็ไม่รู้นะ
หาดนี้
แถวนี้มีหญ้าทะเลเห็นไหมเต็มเลย
เออหาดนี้ยาว อย่างเงี้ยมีหอยชักตีนแน่นอนเลย เฮ้ย แต่ทรายอย่างงี้ไม่น่ามีนะ
ไม่มันต้องเป็นเลนอันนี้ไม่มีหรอก
เออ ไม่มีหรอก หาดนี้โอเคอยู่ หาดนี้สวยสุด น้ำใสด้วยนะเนี่ย ว่าไว้เนี่ย วิวมันได้ข้างหลังเขาหินปูนทั้งนั้นเลย แถวนู้น มันจะใช่พวกก่อห้องป่ะไอ้จุกนู้นอ่ะอาจจะใช่นะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่ แต่กล้องน่าจะมองไม่เห็นว่ามันเล็กนะ บรรยากาศตอนนี้ หาดนี้ผ่านอยู่น้ำใส น้ำใส อันนี้ก็เป็นหาดอีกหาดหนึ่งของเกาะศรีบอยา ตอนนี้สุดเกาะละ ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้บรรยากาศ เดินลัดเลาะ โอ้ยตรงนู้นเขามีนู่น เป็นเหมือนชาวประมงอยู่นู่น นู่นชาวประมงเขาอยู่นู่น น่าจะมีของขายนะ
และแล้ววันแรกก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก ผมขอเริ่มวันที่สองเลยละกันครับ
นี่เป็นหาดหน้าศรีบอยา บังกะโล นี่นะครับ ก็น้ำก็พอที่จะใสอยู่ เนี่ยโอ้น้ำขึ้นไวนะเนี่ย เมื่อกี้ยืนยังไม่เปียกเลยน้ำขึ้นแล้ว ตอนนี้เป็นช่วงที่น้ำลง ก็จริงๆของจริงสวยอยู่ จะได้บรรยากาศแบบนี้ เป็นทรายแล้วก็มีต้นโกงกางด้วย เอ้ยไม่ใช่ต้นเสม็ด ต้นเสม็ดแล้วก็ เป็นหาดทราย บรรยากาศโดยรอบก็ประมาณนี้เขาก็มีหมอก ตอนนี้อากาศก็ ฝน ทำท่าจะตก มาก็ต้องถือร่มมาด้วย น้ำที่หาดนี้ก็ใสอยู่นะ มาเดินดูหาสัตว์ทะเลดู ตามหินมันจะชอบมีสัตว์อะไรอยู่ บรรยากาศดีมาก เกาะนี้ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยว ส่วนมากจะเป็นฝรั่งมาอยู่ยาว หาดเขายาวอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นช่วงน้ำลง ก็จะมีหินมีอะไรบ้าง
สุดท้ายนี้ผมก็ได้พาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับเกาะศรีบอยากันแล้ว ถ้าใครชอบก็ตามรอยมาได้เลยนะครับ และในที่สุดเราก็ถึงเวลาที่ต้องบอกลาเกาะศรีบอยากัน
ไปแล้วครับ กลับแล้วครับ แล้วผมก็จะ
พอเราลงจากเรือแล้ว ก็เดินออกมาข้างนอกได้เลยครับ เราก็จะเจอกับท่ารถที่จะไปยังตัวเมืองกระบี่ เราสามารถนั่งรถจากตรงนี้ไปลงที่ลานปูดำได้เลยครับ และใน อี พี นี้ผมจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ และใน อี พี หน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เขาขนาบน้ำ และไปต่อกันที่เกาะกลาง และถ้าใครชอบคลิปของเรา ก็ช่วยกดติดตาม ช่วยกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ